สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ฝาหลังแตกนะครับผม ก็หลายท่านที่ทำตกนะครับ ส่วนใหญ่จอจะยังไม่แตกนะครับ ฝาหลังจะแตกก่อนนะครับ ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนฝาหลังได้นะครับ ของเรามีบริการเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ด้วยการใช้เครื่องเลเซอร์นะครับ เครื่องยิงเลเซอร์นะครับ เราจะเปลี่ยนฝาหลังก็คือทำลายตัวฝาหลังที่เป็นกระจกออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับ แล้วก็ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ สภาพเครื่องยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็ลูกค้าค่อนข้างเยอะครับ มีงานยิงฝาหลังหลายชุดมาก โอเค สำหรับลูกค้าที่สนใจจะใช้บริการก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ ทาง inbox นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็จะใส่อะคริลิกเพื่อกันกลิ่นนะครับ เพราะชุดนี้จะมีกลิ่น โอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับผม iPhone สิบเอ็ด นะครับ เปลี่ยนฝาหลังนะครับผม งานสวยงามเหมือนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ กล้องซูมเข้ามาเลยครับ สวยไหมครับ สวยงาม สำหรับลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ ทาง inbox นะครับผม อยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากครับ